สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่โตโยต้าเจริญค้าสาขาจอมบึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะปูจะพาทุกท่านไปรู้จักกับอำเภอสวนผึ้งของเรากันค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็พร้อมลุยไปกับเจ้า Corolla Cross คันนี้นะคะ เป็น One Day Trip กับ Corolla Cross อยากรู้แล้วไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาถึงแล้วนะคะ สถานที่เช็คอินแรกของเรานะคะ ตลาดโอ๊ะป่อยนั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบเชิงชุมชนนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีสินค้าอย่างเอ่อเช่นของพวกของพื้นบ้านนะคะ แล้วก็อาหารการกินที่มันเป็นแนว พื้นบ้านนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราพาเข้าไปชมกันนะคะ ก็บรรยากาศสบายๆนะคะ กับตลาดโอปอยแห่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปทานอาหารอร่อยๆกันนะคะ กับมื้อเที่ยงของเรานะคะ เดี๋ยวไปสถานที่ถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ และจุดเช็คอินถัดมานะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านไส้กรอกเยอรมันสวนผึ้งนะคะ และนอกจากบรรยากาศที่เด็ดแล้วนะคะ ในส่วนของร้านอาหารเนี่ยมีอะไรเด็ดบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ นะคะ อาหารมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็พร้อมที่จะทานแล้วนะคะ แต่ขอแนะนำนิดนึงนะคะ วันนี้เรามาร้านไส้กรอกเยอรมันสวนผึ้งแล้วนะคะ นี่ที่เราสั่งก็จะมีไส้กรอกเยอรมันจานรวมนะคะ มีเบคอนโรลนะคะ แล้วก็อันนี้ บะหมี่น้ำมันงานะคะ อันนี้ชอบมากนะคะ เดี๋ยวขอไปทดสอบรสชาติกันก่อนนะคะ ก็บรรยากาศดีนะคะ อาหารอร่อยนะคะ ก็โดยรวมๆแล้วก็ สบายใจค่ะ ใครผ่านมาสวนผึ้งก็แวะมาทานกันได้นะคะ ที่นี่เลยร้านไส้กรอกเยอรมันสวนผึ้งค่ะ เดี๋ยวเราไปเช็คอินที่ถัดไปกันดีกว่า ไปค่ะ
One, two, three, four. Clap your hands. One, two, three, four. Clap your hands. One, two, three, four. Clap your hands. One, two, three, four. Clap your hands.
ตอนนี้นะคะจุดเช็คอินถัดมาของเรานะคะ อยู่ที่ ต้นขนมหวานสะพานกาแฟนะคะ ก็เป็นอีกไฮไลท์หนึ่งของสวนผึ้งนะคะ เป็นร้านกาแฟ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศรอบๆกัน แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปทานอะไรอร่อยๆกันนะคะไป ตอนนี้เราก็มานั่งอยู่ข้างในร้านกาแฟแล้วนะคะ ก็จัดการสั่งเค้กแล้วก็ น้ำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขอเวลาจัดการกับน้ำกับขนมสักครู่นึงนะคะ เป็นเบรกยามบ่ายนะคะ อย่าลืมมาเที่ยวสวนผึ้งกันนะคะ นอกจากจะมีร้านกาแฟนะคะ ขนมเค้กอร่อยๆแล้วนะคะ ยังมีรีสอร์ทด้วยนะคะ บัววัฒนารีสอร์ทนะคะ ถ้าใครที่สนใจอยากจะเข้าพักก็เข้าพักได้เลย เพราะว่าจุดเด่นที่นี่นะคะ ก็จะเป็นบ้านต้นไม้นะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศด้านในกันนะคะ ร่มรื่นมากๆ มาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะบรรยากาศยามเย็นนะคะ ก็สบายมากนะคะ กับที่นี่เลยบัววัฒนารีสอร์ทนะคะ เราเช็คอินกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้นะคะ เราจะแอบนอนกันที่นี่เลยบ้านต้นไม้นะคะ แล้วก็ One Day Trip ค่ะกับ Toyota Cross นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ น่าจะถูกใจท่านผู้ชมบ้างนะคะ อี พี ถัดไปเราจะไปที่ไหนเนี่ยฝากติดตามชมกันด้วยนะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะ ฝากให้เข้ามาชมกันเยอะๆนะคะ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะ โตโยต้าเจริญค้าราชบุรีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ถ้าไม่มีมาไม่ได้แน่เลย Corolla Cross ค่ะ A New Journey ของเรานั่นเองนะคะ อี พี ถัดไปเราจะไปกับรถอะไรมาติดตามชมกันนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ